แม่มื้อนี้พ่อ พ่อมาขับ จักหน่อย อย่าหลอกอย่าหลอนกันเด้อ อีกแล้วเอากูอีกแล้วเอากูอีกแล้วเออแม่เอ้ย พอกายทางซุมื้อ อย่ามากวนกันเถอะเด้ออย่าหลอกอย่าหลอนกันเถอะ
ชีวิตนี้ เกิดเป็นนี บ่มีผู้ใดเข้าใจ
จ้างกูก็บ่แล่นให้เมื่อยดอกมื้อนี้ ลองดู
แต่ละคนผ่านมา เห็นนีเป็นโตอิหยัง
อ้ายยอมใจ
นีแค่ต้องการสักคนที่เข้าใจในความเป็นนี
นี่ก็นี่แล้ววะ <laughs> เจอลี่เบิ้ง หลอก ดีคักติหลอกพร่ำเพรื่อหลอกบ่มีเหตุบ่มีผล เจอ <laughs> เจอกูแน่ หลอกผิดคนแล้วเจ้านี่เอ้ย
ว้าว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  ตาตาตายโพดโพ
หลอกไผบ่หลอก
ปะปะปะโพดโพบักโมบักเกาโมบักแตงบักโมบักข้าวโมบักปาด
ไปก่อนนะจ๊ะ
อ้าวไอ้นั่นคือบ่มาอีกเนาะไอ้สลีแหม ไปทางไหนเนาะเนาะ
นี่จ้า
พุ่นน่ะมาพุ่นแล้วมาพุ่นแล้ว
พี่หลีมาแวว คือบ่เห็นหลอกบัดฮะ เสียนว่า
บักโอ้โหเซ็ตเซ็ตกูแท้เซ็ตกูแท้แท้ละมื้อนี้เอ้าเมียนมาอย่างดีแท้ๆละ เมียนมากันเมียนมาเมียนมา
หนี หนีเฮ็ด บ่หนี
เหตุมันเกิด
อ้ายสิบอกกับพ่อกับแม่จั่งใด
เพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาด นี่บ่อยากให้มันเป็นแบบนี้ นี่บ่ได้ตั้งใจ
ดบจักหน่อยก่อน <laughs> เพิ่มกำลังวังชา พี่มาแล้วจ้านี่จ้า อ่ะไอ้ชลีมาแล้ว
เที่ยแล้วเที่ยเล่า
ไอ้ชลีมาแล้วนี่จ้า
ครั้งแล้วครั้งเล่า ทุกคนเห็นนี้เป็นแค่เครื่องระบายความใคร่ นี่ก็คือผู้หญิงตัวน้อยๆผู้หนึ่ง สิทนได้ฮอดมื้อใด
มาแล้วนี่จ้าพี่มาแล้วจ้า
โธ่ ชีวิตนี
นี่รถจ้า
้
เก็บเอามาใกล้ๆ
สุดท้ายแล้ว ก็ต้องเป็นนี่เองที่ต้องตัดสินใจเดินออกมาจากหม้องหั้น เส้นทางของนี่สิเป็นจั่งใด ฝากเป็นกำลังใจให้นี่แหน่เด้อค่ะ